อ่ะนะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมกับมีอีกแล้วเนาะกับเกม Vanguard Zero นั่นเองนะครับอยู่กับการรีวิวการ์ดใหม่เนาะนะครับสำหรับ clan แกนบูนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูที่ความสามารถของการ์ดกันดีกว่านะครับสำหรับการ์ดใหม่เนาะที่ผมใส่มาณตอนนี้นะครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูที่การ์ดแรกกันดีกว่านะครับกันครับอ่าโกดากอนนะครับซึ่งเจ้าโกดากอนนะครับจะเป็นคู่ Legion กับอ่า Legion กับ นิโกโบสนะครับ อ่ะ ก็ skill ก็คือเมื่อ unit ตัวนี้นะครับลงสู่สนามจาก drop zone เนาะ unit ตัวนี้จะได้รับความสามารถอ่าดังต่อไปนี้นะครับจนกว่าจะจบ turn ก็คืออ่าเมื่อ unit ตัวนี้นะครับทำการโจมตีใส่ vanguard ของฝั่งตรงข้ามเข้าฮิตเนาะทำการ retire rear guard ของฝั่งตรงข้ามออกไปหนึ่งใบนะครับ อันนี้คือ skill ของโกดากอนนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็คืออาจจะเป็น skill จาก drop zone นะครับก็คือเมื่อ vanguard ของเรานะครับทำการ Legion เนาะทำการ counter blast หนึ่งใบนะครับนำ unit ตัวนี้นะครับเข้าสู่ช่องอา rear guard นะครับ อันนี้คือ skill ของอ่าของบ้องนะครับบ้องจะ Legion กับอ่านัวนะครับบ้องนัวเนาะชื่อ ชื่อนี่คือแบบเข้ากันเข้ากันนะครับ <laughs> นี้นะครับก็คือเมื่อ unit ตัวนี้นะครับลงสู่สนามจาก drop zone นะครับ ทำการ soul charge หนึ่งใบนะครับ แล้วก็ทำการหงาย damage zone หนึ่งใบนั่นเองนะครับ อ่า อันนี้คือ skill ของเกรดสองเกรดสองตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ชื่อว่านิโกโบนะครับนิโกโบนะครับจะ Legion กับอ่าโกดากอนเนาะนะครับ อ่าก็ skill ก็คือเมื่อ unit ตัวนี้อยู่ในสภาพ Legion นะครับ และทำการโจมตีใส่ vanguard ของฝั่งตรงข้ามทำการ counter blast หนึ่งใบ และนำ unit ในสนามของเรา หนึ่งใบลงสู่ drop zone นะครับ และทำการเลือก call การ์ดจากใน drop zone ของเรา หนึ่งใบนั่นเองนะครับ เมื่อ unit ตัวนี้ทำการโจมตีใส่ vanguard ของฝั่งตรงข้ามนะครับ ถ้าสนามของเรามี unit ใบอื่นนะครับในคอลัมน์เดียวกันกับ unit ตัวนี้ unit ตัวนี้จะได้รับ power เพิ่มขึ้นอีก สามพัน นะครับจนจบ turn นั่นเองเนาะนะครับ อันนี้คือ skill ของอ่านิโกโบนะครับที่เป็นการ์ดใหม่ของแกนบูนั่นเองนะครับที่เป็นการ์ด Legion ด้วย อ่านะครับตัวต่อไปก็จะเป็นนัวนะครับซึ่ง skill ของนัวก็คือเมื่อ unit ตัวนี้ทำการ Legion นะครับนำการ์ดสามใบนะครับบนสู่ของ deck ของเรานะครับ ตกสู่ drop zone นะครับและเลือก call การ์ดจาก drop zone ของเรา หนึ่ง ใบนั่นเองครับ อันนี้คือ skill แรกเนาะนะครับ skill ที่ สอง ก็คือเมื่อ unit ตัวนี้ทำการโจมตีใส่ vanguard ของฝั่งตรงข้ามนะครับทำการนำ rear guard ของเรานะครับในสนาม หนึ่ง ใบนะครับลงสู่ drop zone unit ตัวนี้จะได้รับ power เพิ่มขึ้นอีก ห้าพัน นะครับจนจบ turn นั่นเองเนาะอันนี้คือ skill ของนัวนะครับซึ่งนัวจะอ่าจะ Legion กับบ้องนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้คือ skill ของการ์ดใหม่นะครับที่ผมใส่มาใน list นี้อ่ะโอเคเนาะก็ ผมจะใช้ list ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่านะครับไป let's go อ่านะครับ เข้าสู่ที่เกมแรกเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะเล่นแค่เกมเดียวนั่นแหละนะครับ ก็อยู่ อ่า ก็เจอกับอะไรนะ เจอกับโกพาลาดินนั่นเองนะครับ อ่า เดี๋ยวเก็บเกรดสามไปให้หมดก่อนเลยนะ เชีย <laughs> ทำไมไม่ขึ้นมืออ่ะพี่ <laughs> อ้าว บ้าแล้ว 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 นะครับ <laughs> เอาแย่แล้วนะ อ่า โอเค เดี๋ยวคอลงมาตรงนี้เนาะ อ่า ก็จบ turn ไปเลยนะครับ ก็เจอกับแคนโกพาลาดินนะครับ อ่า นะครับ ก็หลังจากที่ผมไปดูข้อมูลมานะครับ ทั้งสองการ์ดใหม่นะครับ ของแคนแกนบูนะครับ ก็คือจะไม่มีการ์ดไหนนะครับ โดน nerf หรือว่าโดน buff เลยนะครับ ก็คือ อ่า มาเหมือนแบบว่า มา มาเหมือนการ์ดจริงอ่ะ เออ นะครับ ประมาณนั้นแหละเนาะ เอาจริงๆไหม จะไม่ขึ้นมือจริงๆเหรอ <laughs> นั่นสินะ นะครับ อ่า เดี๋ยวไลฟ์เป็นตัวนี้ก่อนนะ ตีไปก่อนเนาะ โกพาลาดินเราต้องระวังตรงที่ว่าไอ โอ้โห อ่า โอเค โกพาลาดินนะครับ เราต้องระวัง อ่า โดมิเดสสแควร์นะ ท่านผู้ชมครับ อ่า เราต้องระวังตรงนั้นไว้ให้ดีนะครับ มาแล้ว <laughs> ผิดผิดผิด
同じくする戦士。集い、行け、共に旗を掲げよ。コール、定めのリベレーター、アグロバル。
ท่านผู้ชมครับ เออ คือคลิปนี้ผมจะเงียบนิดนึงนะ เพราะว่าต้องใช้สมาธิในการเล่นเนาะนะครับ อืม นะ ก็ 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 เอ่อ มีคนมาถามว่า ไอ มีคนมาถามคลิป อ่า ของแคนรอเยลนะครับ ที่รีวิวการ์ดใหม่แคนจิเวอร์ไนท์อ่ะ คือก็มีคนมาถามว่า เออ พี่ พี่มึงเงียบเกินไปหรือเปล่า <laughs> นั่นสิ คือผมก็ยังงงอยู่เลยว่า เออ แบบตัวเองเงียบเกินไปหรือเปล่านะครับ สำหรับ อ่า การรีวิวแบบนี้อ่ะนะ นะครับ <laughs> มันไม่ขึ้นมือจริงๆนะเนี่ย
乗り込め乗り込め。
อ่า โอเค อ่า อ่า โอเค โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวเราให้ Vanguard นะครับ ตีใส่ rear guard เนาะ แล้วก็ให้ตัวนี้ตีใส่ vanguard ไปเลยนะครับ
ファーストチェック、セカンドチェック。
Stand trigger อ่า โอเค เดี๋ยวย้ายโซนก็ได้นะครับ เดี๋ยวย้ายไปเอาตัวนี้นะครับ อ่า
ダメージチェックゲット。
ドロートリガー。
อืม แป๊บหนึ่งนะ ถามว่าจะตีฝั่งตรงข้ามเข้าไหม เข้า โอเค เดี๋ยว เออไม่มีเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเอาตัวนี้ลงมาก็ได้ครับ โอเค <coughs> เซโยดุคอล อ่า ตีไปครับผม ก็ประมาณนี้แหละนะครับนะ การเล่นแกนบูนะครับ ท่านผู้ชมต้องใช้สมาธิอย่างมากนะครับ ซึ่งบางคนก็อาจจะเออแบบอาจจะไม่ใช้ก็ได้นะ เพราะว่าบางคนเขาอาจจะชำนาญแล้วนะครับ ในการเล่นแคนโกพาลดินเนาะ ไอการเล่นแกนบูผิดแคนอีกแล้ว <laughs> นะ อ่า โอเค เดี๋ยวเราดูกันก่อนว่าเกรดสามใบนั้นอ่ะจะขึ้นมือไหม หรือว่าไม่ขึ้นมือ หรือว่าเราจะแพ้ก่อน เอาละ <laughs> เอาละ เอาละ ตอนนี้ไม่ขึ้นมือจริงๆด้วยนะครับ <laughs> โอ้ย เหนื่อยใจเหลือเกิน เดี๋ยวขอดูโซก่อน ไม่มี <laughs> อ่า โอเค เดี๋ยวเอาการ์ดใบนี้ออกไปเนาะ เอ่อ เกรดหนึ่งก็มีแค่ พี จี นะครับ ทำไมมันเล่นยากจังเลยวะ <laughs> อ่า โอเค เดี๋ยวคอตัวเลี้ยงมานะ
コール。アタック。ファーストチェック。セカンドチェック。
โอ้โห อันนี้เอา เอาจริงๆนะท่านผู้ชมยอมแพ้ได้เลยอ่ะ ดู ดูจาก trigger แล้วนะ ไม่ยอมขึ้นมืออะไรสักใบหนึ่งเลยอ่ะ จริงๆนะครับ ก็เราต้องลุ้นว่าถ้าฝั่งตรงข้ามเขาไม่ได้เกรดสามเนี่ย เราก็มีสิทธิ์ชนะได้นะครับ แต่ว่าถ้าฝั่งตรงข้ามเขามีเกรดสองอย่างนี้ก็มีสิทธิ์แพ้ได้นะครับ นะ อืม
ドロートリガー。
นะ อ่า ก็ พี จี มานะครับ โคตรเหนื่อยเลย
スタンドアンドドロー。
เออ ขึ้นมือสักทีหนึ่ง
ライト。
ต้องตีเรียการ์ดอีกนี่หว่า โอ้ย ชีวิต อ่า เดี๋ยวซิกเมดก่อนก็ได้ครับ อ่า รีเจียนแล้วเนาะ ก็ อ่า ใช้ skill ของตัวนี้ไปเลยนะครับ อ่า คอตัวนี้
スペリオルコール。スキル発動。チャージ。スキル発動。
อ่า โอเค
スペリオルコール。
อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็กดโจมตีไปเลยเนาะ อ่ะ แวนการ์ดตีไปเลยครับ อืม
スペリオルコール、スキル発動。ファーストチェック。
เออ นี่ไงมาแล้ว <laughs> trigger เริ่มกลับมาแล้ว นี่ไง trigger เริ่มกลับมาแล้วนะครับ ตอนนี้
ダメージチェック。
อ่า ก็โอเคนะครับ ก็ trigger เริ่มกลับมาแล้วนะครับ ณ ตอนนี้นะครับ ก็ <laughs> ตกใจหมดเลยเมื่อกี้ คอ คอผิดด้วยเมื่อกี้ เออ นะ <laughs>
リアガードにアタック。アタック。ヴァンガードにアタック。ドライブチェック。ゲット。ドロートリガー。
อืม trigger
スタンドアンドドロー。
โอ้โห ครบเลย อ่า โอเค ไลฟ์ไปเลยเนาะนะครับ
シークメイト。レギオン。スキル発動。スペリオルコール。スキル発動。スペリオルコール。スキル発動。ソウルチャージ。頼んだぞ。
อืม แล้วก็ตีไปเลยนะครับ นะ ตึงมากเลยจริงๆ
ヴァンガードにアタック発動。
อืม
ファーストチェック。セカンドチェック。
Stand trigger ไม่น่าเอาลง drop zone เลยเมื่อกี้ อ่า โอเค ก็จบแล้วเนาะนะครับ ตึงหรือเกินนะครับ อ่ะ ก็ มันตึงจริงๆนะท่านผู้ชมนะสำหรับ อ่า การ์ดใหม่ของแคนแกนบูเนาะ ก็ อ่า อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ตึงจริงๆนะครับนะสำหรับแคนแกนบูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาบอกข้อดีข้อเสียก่อนเลยนะครับ ข้อดีนะครับของเจ้าการ์ดทั้งสองการ์ด อันนี้คือ อ่า จาก drop zone ครับ ถ้าสมมติท่านผู้ชมไม่มี อ่า การ์ดเหมือนผมอะ เหมือนการเล่นแบบเมื่อกี้ คือท่านผู้ชมก็สามารถใช้ อ่า drop zone เป็นประโยชน์ได้นะครับ อันนี้คือข้อดีของ อ่า ทั้งสองการ์ดใหม่นั่นเองนะครับ อ่า ส่วนข้อเสียเหรอ ข้อเสียก็คือถ้าสมมติ อ่า drop zone ของเราอะ ไม่มีการ์ดเลยอะ อันเนี้ยนะครับ เป็นข้อเสียของ อ่า การ์ดใหม่แล้วนะครับ ของทั้งสองใบนี้นะครับ อันนี้คือข้อดีข้อเสียนะครับ โอ้ตึงจัดๆเลยเมื่อกี้นะครับ ถ้าสมมุติการ์ดลีเจียนไม่มาเมื่อกี้ มีสิทธิ์แพ้ได้นะผมอ่ะ <laughs> นะนะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อาจจะเงียบๆนิดหนึ่งนะครับ ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกันเนาะนะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมนะครับกดไลค์เนาะนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดติดตามนะครับเพื่อติดตามการอัปเดตข่าวสารนะครับของเกม Vanguard Zero ไว้ได้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับทุกคนครับผมบ๊ายบายจ้า